กราบเรียนอาจารย์ที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ วันนี้กลุ่มของดิฉันจะมานำเสนองานวิจัยชีวเคมีทางการแพทย์ เป็นส่วนหนึ่งของรายวิชาชีวเคมีทางการแพทย์ ประจำภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก มหาวิทยาลัยพะเยา ในหัวข้อเรื่อง ไฮโดรเจนซัลไฟด์ช่วยลดการสูญเสียความจำที่เกี่ยวข้องกับตำแหน่งสถานที่ และลดการอักเสบของสมองส่วนฮิปโปแคมปัส ในหนูทดลองที่ให้เบต้าอะไมลอยด์เหนี่ยวนำให้เป็นโรคอัลไซเมอร์ โรคอัลไซเมอร์ เป็นโรคที่ก่อให้เกิดความเสียหายและการเสื่อมของเซลล์ประสาท ซึ่งจะพบลักษณะของพยาธิสภาพที่สำคัญคือ หนึ่ง การเกิดเบต้าอะไมลอยด์บริเวณภายนอกเซลล์ประสาท สอง การเกิดนิวโรไฟบริลลารีแทงเกิลบริเวณภายในเซลล์ประสาท ซึ่งจะไปกระตุ้นการทำงานของเกลียเซลล์ ทำให้เกิดการอักเสบของระบบประสาทส่วนกลาง ซึ่งกระบวนการอักเสบมักเกี่ยวข้องกับการสร้างสารที่เป็นพิษต่อเซลล์ เช่นการสร้างอนุมูลอิสระ และเกิดการสร้างไซโตไคน์ในลำดับต่อมา ดังนั้นในการศึกษาของคณะผู้วิจัย จึงสนใจศึกษาสารที่มีคุณสมบัติในการต้านปฏิกิริยาออกซิเดชัน หรือแอนตี้ออกซิแดนต์ ซึ่งในการทดลองนี้ได้เลือกไฮโดรเจนซัลไฟด์ ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ และสารที่ป้องกันการตายแบบอะพอพโทซิสของเซลล์ ไฮโดรเจนซัลไฟด์เป็นโมเลกุลที่ถูกสร้างขึ้นภายในเนื้อเยื่อของสมอง จากซิสตาไทโอนีนเบต้าซินเทส และซิสตาไทโอนแกมมาไลเอส และไม่นานมานี้ยังมีการศึกษาพบว่ากรดอะมิโนซิสเตอีน สามารถให้ไฮโดรเจนซัลไฟด์โดยการเร่งการเกิดปฏิกิริยา ซึ่งอาศัยเอนไซม์ที่สำคัญคือ หนึ่ง ซิสเตอีนอะมิโนทรานสเฟอเรส และ สอง ทรีเมอร์แคปโตไพรูเวตซัลเฟอร์ทรานสเฟอเรส โดยที่ไฮโดรเจนซัลไฟด์จะเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ และสารที่ป้องกันการตายแบบอะพอพโทซิสของเซลล์ค่ะ
ค่ะสำหรับส่วนในส่วนของ method นะคะ หรือว่าขั้นตอนการทำทดลองนี้นะคะ ผู้วิจัยนะคะได้มีการแบ่งกลุ่มนะคะ และนอกจากนี้กันนะคะก็ยังมีการศึกษาถึงพฤติกรรมของสัตว์ทดลองนะคะ ด้วยวิธี Morris Water Mask ค่ะ ศึกษาเทคนิคการย้อมเนื้อเยื่อต่างๆ ด้วยวิธี Immunohistochemistry Staining และ Tunnel Staining ค่ะ ศึกษาปริมาณของไซโตไคน์ในเนื้อเยื่อสมองด้วยวิธี ELISA ค่ะ ศึกษาการแสดงของยีนไซโตไคน์ด้วยวิธี Real Time อาร์ ที พี ซี อาร์ ค่ะ และศึกษากลไกในระดับเซลล์นะคะ ด้วยวิธี Western Blot ค่ะสำหรับในส่วนของการแบ่งกลุ่มนี้นะคะ เราจะทำการแบ่งกลุ่มหนูวิสต้านะคะ เพศผู้ออกเป็น สี่ กลุ่มด้วยกันค่ะ ในกลุ่มแรกนะคะ จะเป็นกลุ่ม sham นะคะ หรือว่ากลุ่มควบคุมที่ไม่มีการให้สารใดๆกับหนูค่ะ กลุ่มที่สอง กลุ่มที่สองนะคะ จะเป็นกลุ่มหนูกลุ่ม sham ที่มีการให้โซเดียมไฮโดรซัลไฟด์นะคะ ซึ่งโซเดียมไฮโดรซัลไฟด์ที่ให้เข้าไปนี้นะคะ เมื่อเข้าเข้าสู่ร่างกายแล้วนะคะ ก็จะมีการเปลี่ยนเป็นไฮโดรเจนซัลไฟด์ค่ะ กลุ่มที่สามนะคะ จะเป็นหนูกลุ่มที่มีการให้เบต้าอะไมลอยด์เพียงอย่างเดียวค่ะ และกลุ่มที่สี่นะคะ จะเป็นหนูในกลุ่มที่มีการให้ทั้งเบต้าอะไมลอยด์และโซเดียมไฮโดรซัลไฟด์ค่ะ โดยวิธีการในการให้ให้โซเดียมไฮโดรซัลไฟต์นะคะ เราจะทำการฉีดเข้าช่องท้องค่ะ ในขนาด ห้า มิลลิกรัมต่อกิโลกรัมวันละหนึ่งครั้งค่ะ และในส่วนของเบต้าอะไมลอยด์นะคะ จะทำการฉีดเข้าเดนเตตไจรัสของหนูค่ะ สำหรับในส่วนการทดลอง Morris Water Maze นี้นะคะ เราจะทำการศึกษาความผิดปกติทางระบบประสาทที่มีผลต่อการเรียนรู้ และความจำเกี่ยวกับตำแหน่งสถานที่ค่ะ โดยจะโดยเราจะสังเกตจากพฤติกรรมของสัตว์ทดลองนะคะ ซึ่งหลักการก็คือเราจะนำหนูนะคะมาจากแต่ละกลุ่มลงมาในใส่อ่างในขนาดขนาดใหญ่นี้นะคะ ซึ่งในอ่างนี้นะคะก็จะมีแท่นใสซ่อนอยู่ค่ะ แล้วเราเมื่อปล่อยหนูไปในอ่างแล้วนะคะ ผู้ทำการทดสอบก็จะจับเวลาและวัดความเร็วในการว่ายน้ำของหนูในการหาแท่นใต้น้ำค่ะ จากผลการทดลองที่ได้จากการศึกษาพฤติกรรมนะคะ จะพบว่าในกราฟ A นี้นะคะ ในแกน Y ค่ะ จะแสดงถึงเวลาที่หนูใช้ในการหาแท่นใต้น้ำนะคะ มีหน่วยเป็นวินาทีค่ะ ในขณะที่แกน x นี่นะคะ จะแสดงถึงจำนวนครั้งของหนูที่ได้รับการฝึกค่ะ พบว่านะคะหนูในกลุ่ม sham ซึ่งแทนด้วยเส้นกราฟสีน้ำเงินนี้นะคะ กับหนูกลุ่ม sham ที่มีการให้โซเดียมไฮโดรซัลไฟต์ซึ่งแทนด้วยกราฟเส้นสีชมพูนี่นะคะ เมื่อได้รับการฝึกเป็นจำนวนมากครั้งนะคะ หนูจะมีประสบการณ์มากขึ้นค่ะทำให้มีการใช้ระยะเวลาในน้อยกว่ากลุ่มอื่นๆนะคะ หรือมีแนวโน้มกราฟที่ลดลงมาค่ะ ในขณะที่หนูที่มีการให้เบต้าอะไมลอยด์อย่างเดียวนะคะ ซึ่งแทนด้วยกราฟเส้นสีแดงนี่ค่ะ จะมีการใช้ระยะเวลาในการหาแท่นใต้น้ำมากที่สุดนะคะ และกลุ่มสุดท้ายค่ะ หนูที่มีการให้ทั้งเบต้าอะไมลอยด์และโซเดียมไฮโดรซัลไฟต์นะคะ ซึ่งแทนด้วยเส้นกราฟสีเหลืองสีเหลืองเขียวตรงนี้นะคะ จะมีการใช้เวลานะคะ น้อยกว่าหนูในกลุ่มที่มีการให้เบต้าอะไมลอยด์เพียงอย่างเดียวค่ะ แต่ว่าจะมากกว่าในสองกลุ่มแรกค่ะ สำหรับในกราฟ B นี้นะคะ จะแสดงถึงความเร็วในการว่ายน้ำของหนูนะคะ โดยพบว่าความเร็วของหนูในแต่ละกลุ่มนะคะ จะไม่มีความแตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญค่ะ และในกราฟ C เนี่ยนะคะ จะแสดงถึงเปอร์เซ็นต์ของผลเวลานะคะ ที่หนูใช้อยู่ใกล้บริเวณเป้าหมายหรือแท่นใต้น้ำค่ะ พบว่าหนูในกลุ่ม sham และหนูในกลุ่ม sham ที่มีการให้โซเดียมไฮโดรซัลไฟต์นะคะ จะมีเปอร์เซ็นต์สูงกว่าในหนูในกลุ่มอื่นๆนะคะ ขณะหนูที่มีการให้เบต้าอะไมลอยด์เพียงอย่างเดียวเนี่ยนะคะ จะมีเปอร์เซ็นต์น้อยที่สุดนะคะ อย่างมีนัยสำคัญที่ระดับความเชื่อมั่น เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และหนูในกลุ่มสุดท้ายนะคะ ที่มีการให้ทั้งเบต้าอะไมลอยด์และโซเดียมไฮโดรซัลไฟต์ค่ะ จะมีเปอร์เซ็นต์นะคะ มากกว่าหนูในกลุ่มที่มีการให้เบต้าอะไมลอยด์อย่างเดียว ที่ระดับความเชื่อมั่น เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แต่ว่าจะมีเปอร์เซ็นต์นะคะ น้อยกว่าหนูในสองกลุ่มแรกค่ะ และในกราฟ D นี่นะคะ ก็แสดงถึงเปอร์เซ็นต์ของระยะทางที่หนูใช้อยู่ใกล้บริเวณเป้าหมายหรือแท่นใต้น้ำค่ะ โดยผลที่ได้นะคะ จะมีรูปแบบใกล้เคียงกับกราฟ C ตามที่ได้กล่าวไปค่ะ สำหรับในการทดลอง Immunohistochemistry Staining เนี่ยนะคะ สำหรับการทดลองนี้นะคะ เราจะอาศัยการจับกันระหว่างแอนติเจนหรือสิ่งที่เราสนใจกับแอนติบอดีค่ะ อย่างมีความจำเพาะกัน โดยในการทดลองนี้นะคะ จะทำการศึกษาปริมาณของเซลล์แอสโตรไซต์และเซลล์ไมโครเกลียค่ะ โดยการหาจาก จี เอฟ เอ พี หรือ Glial Fibrillary Acidic Protein และ โอ เอ็กซ์ สี่สิบสอง ค่ะ โดย primary antibody ที่เราใช้นะคะ ก็จะได้แก่ anti จี เอฟ เอ พี และ anti โอ เอ็กซ์ สี่สิบสอง ค่ะ และ secondary antibody นะคะ ก็จะได้แก่ biotinylate anti-mouse และ biotinylate anti-rabbit ค่ะ สำหรับหลักในการทำ immunohistochemistry staining นะคะ ในขั้นแรกนะคะ เราจะอาศัยการจับกันระหว่างแอนติเจนและแอนติบอดีอย่างจำเพาะเจาะจงค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะใช้ secondary antibody นะคะ เข้าไปจับกับ primary antibody ค่ะ ซึ่งบริเวณของ secondary antibody นี้นะคะ จะมีบริเวณที่ avidin นะคะ สามารถเข้ามาจับได้ค่ะ ซึ่งจากการที่ avidin เข้ามาจับนะคะ จะทำให้เอนไซม์ peroxidase นะคะ ที่ติดด้วยโมเลกุลไบโอติน หรือ biotinylate peroxidase นะคะ สามารถเข้ามาจับได้ค่ะ ซึ่งเอนไซม์ตัวนี้นะคะ จะสามารถเร่งปฏิกิริยาในการเปลี่ยนแปลงสี DAPI นะคะ ให้เป็นสีน้ำตาลได้ค่ะ โดยสีที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ จะแปรผันตามกับปริมาณของแอนติเจนที่มีในเนื้อเยื่อค่ะ สำหรับผลการทดลองที่ได้จากการศึกษาเทคนิคการย้อมเนื้อเยื่อหรือ immunohistochemistry นี้นะคะ ในภาพด้านบนนี้นะคะ จะแสดงถึงปริมาณเซลล์แอสโตรไซต์ในเดนเจ็ดใน dentate gyrus ของหนูนะคะ ซึ่งในภาพ A นะคะ จะเป็นภาพที่จากสมองของหนูในกลุ่ม sham นะคะ ซึ่งพบว่าจะมีปริมาณของจำแอสโตรไซต์เพียงเล็กน้อยเท่านั้นค่ะ เช่นเดียวกันกับในกลุ่มภาพ B นะคะ หรือกลุ่ม sham ที่มีการให้โซเดียมไฮโดรซัลไฟด์ค่ะ ขณะในภาพ C นะคะ หรือหนูที่มีการหนูที่มีกลุ่มที่มีการให้เบต้าไมลอยด์อย่างเดียวนะคะ จะมีปริมาณของเซลล์แอสโตรไซต์เพิ่มขึ้นค่ะ และในภาพ D นะคะ ซึ่งแทนด้วยหนูที่มีการให้ทั้งเบต้าไมลอยด์และโซเดียมไฮโดรซัลไฟด์นี่นะคะ จะมีของปริมาณแอสโตรไซต์เพิ่มขึ้นเล็กน้อยค่ะ แต่ว่าจะน้อยกว่าหนูที่มีการให้เบต้าไมลอยด์เพียงเดียวค่ะ สำหรับในภาพส่วนของภาพด้านล่างนี้นะคะ จะแสดงปริมาณของเซลล์ไมโครเกลียใน dentate gyrus ของหนูค่ะ และเมื่อพิจารณาจำนวนของเซลล์ไมโครเกลียนะคะ จะให้ผลใกล้เคียงกันกับภาพด้านบนนี้นะคะ โดยในสองกลุ่มแรกนะคะ จะมีการติดสีของปริมาณไมโครเกลียเพียงเล็กน้อยเท่านั้นค่ะ แต่ในกลุ่มหนูนะคะ ที่มีการให้เบต้าอะไมลอยด์เพียงอย่างเดียวนะคะ จะมีการติดสีของเซลล์ไมโครเกลียมากขึ้นค่ะ และในหนูในกลุ่มที่มีการให้ทั้งเบต้าไมลอยด์และโซเดียมไฮโดรซัลไฟด์นะคะ จะมีการติดสีของเซลล์ไมโครเกลียนะคะ ที่มากอยู่นะคะ แต่ว่าจะน้อยกว่าหนูที่อยู่ในกลุ่มที่มีการให้เบต้าอะไมลอยด์อย่างเดียวค่ะ ซึ่งค่าต่างๆนะคะ ก็แสดงในอยู่ในกราฟ J นี้แล้วค่ะ
เทคนิคต่อมาที่ใช้ในการทดสอบคือ TUNEL Staining ในสมองของผู้ป่วยที่เป็นโรคอัลไซเมอร์ จะพบว่าทั้งเซลล์ประสาทและเซลล์เกลียมีการตายแบบอะพอพโตซิสเกิดขึ้น ส่งผลให้เซลล์สมองมีจำนวนลดลง ลักษณะสำคัญของเซลล์ที่มีการเกิดอะพอพโตซิสคือ นิวเคลียสติดสีเข้ม มีการแตกหักของ ดี เอ็น เอ รวมถึงมีการคอดเว้าของเยื่อหุ้มเซลล์ และถูกฟาโกไซโตซิสโดย immune cell ซึ่งเทคนิค TUNEL Staining จะใช้ศึกษาลักษณะเฉพาะการแตกหักของ ดี เอ็น เอ โดยใช้วิธี Terminal Deoxynucleotidyl Transferase ดี ยู ที พี Nick End Labeling หรือเรียกสั้นๆว่า TUNEL ค่ะ โดยปกติ ดี เอ็น เอ จะมีลักษณะเป็นเกลียวคู่ เมื่อเกิดการแตกหักในสายใดสายหนึ่ง จะเกิดรอยแยกที่เรียกว่า nick เราสามารถทำการตรวจสอบรอยแยกนี้ได้ โดยการเติมเอนไซม์ Terminal Deoxynucleotidyl Transferase ซึ่งจะเร่งปฏิกิริยาการเติม ดี ยู ที พี ที่ติดฉลากลงในตำแหน่งปลาย สาม โอ เอช ตรงรอยแยกนั้น ทำให้ตรวจสอบเซลล์ที่มีการแตกหักของ ดี เอ็น เอ ได้ จากนั้นจะมีการนับจำนวนเซลล์ที่ติดสีน้ำตาล จะเป็นเซลล์ที่มีการตายแบบอะพอพโตซิสเกิดขึ้น เรียกว่า TUNEL Positive Neuron ส่วนเซลล์ที่ติดสีย้อมสีเขียว จะให้ผล Negative จากนั้นนำมาคำนวณและแสดงผลออกมาในรูปเปอร์เซ็นต์ TUNEL Positive Neuron จากผลการทดลอง พบว่าหนูกลุ่มที่ได้รับเบต้าอะไมลอยด์จะมีเปอร์เซ็นต์ TUNEL Positive Neuron มาก แสดงถึงมีเซลล์สมองจำนวนมากที่มีการตายแบบอะพอพโตซิสเกิดขึ้น ซึ่งแตกต่างจากสองกลุ่มการทดลองแรกที่เป็นกลุ่มควบคุม และกลุ่มที่ได้รับโซเดียมไฮโดรซัลไฟด์เพียงอย่างเดียว ในขณะที่หนูที่ได้รับทั้งเบต้าอะไมลอยด์และโซเดียมไฮโดรซัลไฟด์จะมีจำนวนเซลล์ที่ติดสีน้อยกว่าหนูกลุ่มที่ได้รับเบต้าอะไมลอยด์เพียงอย่างเดียว เทคนิคต่อไปที่ใช้ในการทดสอบคือ อีไลซ่า หรือเรียกว่า Enzyme Linked Immunosorbent Assay โดยมีหลักการคือ แอนติเจนจะจับกับแอนติบอดีที่มีเอนไซม์เร่งปฏิกิริยาทำให้เกิดสีของซับสเตรต การตรวจสอบซับสเตรตด้วยวิธี อีไลซ่า จะมีการเคลือบ Primary Antibody ให้ติดกับผิววัสดุยึดเกาะ จากนั้นจะใส่ตัวอย่างที่เตรียมจากสมองหนูซึ่งมีแอนติเจน แล้วเติม Secondary Antibody ที่มีเอนไซม์ Horseradish Peroxidase จากนั้นเติมซับสเตรตลงไป โดยเอนไซม์ Horseradish peroxidase จะเร่งปฏิกิริยาทำให้เกิดการเปลี่ยนสีของซับสเตรต เราจะพบว่าความเข้มข้นของสีที่เกิดขึ้นจะแปรผันตรงกับความเข้มข้นของแอนติเจน
วิธีการตรวจสอบวิธีต่อไปนะคะ เป็นการเป็นการตรวจสอบโดยวิธี Real Time อาร์ ที พี ซี อาร์ โดยการตรวจสอบหา เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ของ Interleukin วัน Beta ที เอ็น เอฟ Alpha และ Beta Actin ค่ะ ผลจากการตรวจสอบนะคะ ที่กราฟรูป C แสดงปริมาณของ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ของ ที เอ็น เอฟ Alpha จะสังเกตเห็นว่าหนูที่ได้รับเพียงเบต้าอะไมลอยด์เพียงอย่างเดียว จะมีปริมาณของ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ สูงที่สุดเมื่อเทียบกับหนูในสองกลุ่มแรก และเทียบกับหนูในกลุ่มที่ได้รับเบต้าอะไมลอยด์และโซเดียมไฮโดรซัลไฟด์ ซึ่งผลการทดลองนี้สอดคล้องกับผลการทดลองที่ได้จากวิธี อีไลซ่า ในกราฟ A ค่ะ ที่รูป D นะคะ จะจะเป็นการแสดงการแสดงออก เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ของ ที เอ็น เอฟ Alpha โดยหนูในกลุ่มที่ได้รับเบต้าอะไมลอยด์เพียงอย่างเดียว มีปริมาณของ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ สูงที่สุดเมื่อเทียบกับหนูในสองกลุ่มแรก และเทียบกับหนูในกลุ่มที่ได้รับเบต้าอะไมลอยด์และโซเดียมไฮโดรซัลไฟด์ ผลการทดลองสอดคล้องกับผลการทดลองจากวิธี อีไลซ่า ในกราฟ B ค่ะ วิธีการต่อไปนะคะ เป็นวิธีการ Western Blot เป็นวิธีการตรวจสอบหาโปรตีน โดยโปรตีนที่สนใจในครั้งนี้คือเบต้าอะไมลอยด์และโปรตีนที่อยู่ในเซลล์ได้แก่ พี สามสิบแปด เอ็ม เอ พี เค พี หกสิบห้า เอ็น เอฟ คัปปา บี และ เจ เอ็น เค ซึ่งถูกกระตุ้นโดยการเติมหมู่ฟอสเฟต ขั้นตอนในการเตรียมเริ่มจากการเตรียมสารตัวอย่าง นำสารตัวอย่างไปแยกขนาด แล้วย้ายโปรตีนลงแผ่นเมมเบรน หลังจากนั้นทำการ blocking แผ่นเมมเบรนเพื่อป้องกันโปรตีนชนิดอื่นมาเกาะ แล้วจึงทำการ detection โดยวิธี two step detection โปรตีนที่ถูกแยกจะเกาะอยู่บนแผ่นเมมเบรน หลังจากนั้นให้ primary antibody ของโปรตีนทั้ง สี่ ชนิดมาเกาะ แล้วทำการติดตามด้วย secondary primary secondary antibody horseradish peroxidase couple ผลการทดลองแสดงกราฟ B แสดงปริมาณของเบต้าอะไมลอยด์ในหนู พบว่าหนูกลุ่มที่ได้รับเบต้าอะไมลอยด์เพียงอย่างเดียว มีปริมาณของเบต้าอะไมลอยด์สูงที่สุด เมื่อเทียบกับหนูสองกลุ่มแรก และเทียบกับหนูในกลุ่มที่ได้รับเบต้าอะไมลอยด์และโซเดียมไฮโดรซัลไฟด์มีปริมาณของเบต้าอะไมลอยด์ที่ลดลง ผลการทดลองต่อไปแสดงผลการทดลองของหนูที่ได้รับเบต้าอะไมลอยด์เพียงอย่างเดียว โดยตรวจสอบที่ชั่วโมงที่ ศูนย์ สาม สิบสอง ยี่สิบสี่ และ เจ็ดสิบสอง พบว่าโปรตีนสองชนิดแรกคือ แท่งสีฟ้าแทน พี สามสิบแปด แมปไคเนส แท่งสีชมพูแทน พี หกสิบห้า เอ็น เอฟ คัปปาบี มีปริมาณที่เพิ่มขึ้นเมื่อเวลาผ่านไป และลดลงเล็กน้อยในชั่วโมงที่ เจ็ดสิบสอง ขณะที่สีแท่งสีดำแทน เจ เอ็น เค พบว่ามีปริมาณที่เพิ่มขึ้นในชั่วโมงที่ สาม และคงที่จนถึงชั่วโมงที่ ยี่สิบสี่ และลดลงเล็กน้อยในชั่วโมงที่ เจ็ดสิบสอง ที่กราฟรูป ดี นะคะ แสดงปริมาณของโปรตีนทั้ง สาม ชนิดที่เราสนใจศึกษา พบว่าในหนูที่ได้รับเบต้าอะไมลอยด์เพียงอย่างเดียว มีปริมาณของโปรตีนทั้ง สาม ชนิดสูงที่สุด เมื่อเทียบกับหนู สอง กลุ่มแรก และเทียบกับหนูในกลุ่มที่ได้รับเบต้าอะไมลอยด์และโซเดียมไฮโดรซัลไฟด์ แต่ในหนูในกลุ่มที่ได้รับเบต้าอะไมลอยด์และโซเดียมไฮโดรซัลไฟด์มีปริมาณโปรตีน เจ เอ็น เค ที่ไม่ลดลงค่ะ
สำหรับในส่วนของ discussion นะคะ จากการศึกษาก่อนหน้านี้นะคะทำให้เราทราบว่าเบต้าอะไมลอยด์นี้นะคะ จะมีส่วนทำให้เกิดการสูญเสียของหน้าที่ระบบประสาทไปค่ะทำให้ร่องประสาทเสียนะคะ และมีความเสียหายต่อเซลล์ประสาทค่ะ ซึ่งความเสียหายนี้นะคะ ก็จะทำให้เกิดพยาธิสภาพของโรคอัลไซเมอร์ได้ค่ะ ซึ่งจากการรายงานการศึกษาเกี่ยวกับความผิดปกติที่มีการฉีดเบต้าอะไมลอยด์เข้าสู่ฮิปโปแคมปัสของหนูเนี่ยนะคะ ก็จะพบว่าเบต้าอะไมลอยด์ที่เข้าไปนะคะ จะไปรบกวนการทำงานของระบบประสาทของหนูนะคะทำให้มีการเปลี่ยนแปลงทางด้านพฤติกรรมนะคะ แล้วก็เกิดพยาธิสภาพของโรคค่ะ ซึ่งสอดคล้องกับผลการทดลองที่ได้ค่ะ
ความผิดปกติที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับการเรียนรู้และการจดจำของหนูที่ได้รับเบต้าอะไมลอยด์จะเกี่ยวข้องกับการตายของเซลล์ประสาท ซึ่งจะทำให้เกิดการฝ่อของสมองในบริเวณที่เกิดพยาธิสภาพ โดยเบต้าอะไมลอยด์จะชักนำให้เกิดการสร้างโมเลกุลที่เกี่ยวข้องกับการอักเสบของระบบประสาท เช่น อินเตอร์ลิวคินวันเบต้า และ ทูเมอร์เนโครซิสแฟกเตอร์แอลฟา ซึ่งการศึกษาจะแสดงให้เห็นว่ากระบวนการต้านการอักเสบสามารถไปยับยั้งเซลล์ประสาทที่ถูกทำลายได้ จากผลการศึกษาของคณะผู้วิจัยพบว่า โซเดียมไฮโดรซัลไฟด์สามารถป้องกันการตายของเซลล์ประสาทที่ได้รับการกระตุ้นโดยเบต้าอะไมลอยด์ โดยสังเกตได้จากการลดลงของเซลล์ประสาทที่ย้อมติดสีด้วยวิธีทูเนล ในหนูทดลองกลุ่มที่ได้รับเบต้าอะไมลอยด์และโซเดียมไฮโดรซัลไฟด์ในสมองส่วน ซี เอ วัน ดังนั้นจะทำให้การตายของเซลล์ที่มีการอักเสบลดลง
สำหรับกระบวนการอักเสบที่เกิดขึ้นในผู้ที่เป็นโรคอัลไซเมอร์นั้น จะมีความเกี่ยวข้องกับแอสโทรไกลโคซิสหรือการเพิ่มจำนวนแอสโทรไซต์ซึ่งจากในภาพก็จะเป็นเซลล์สีเขียวนี้นะครับ รวมทั้งยังเกี่ยวข้องกับไมโครไกลโคซิสหรือการเพิ่มจำนวนไมโครเกลีย จากในภาพก็คือเซลล์สีเขียวนะครับ และนอกจากนี้ยังมีความเกี่ยวข้องกับการเพิ่มระดับของไซโตไคน์อีกด้วยนะครับ ซึ่งจากผลการทดลองจะเห็นได้ว่าโซเดียมไฮโดรซัลไฟด์จะไปยับยั้งการตอบสนองของแอสโทรไซต์และไมโครเกลียต่อเบต้าอะไมลอยด์โดยสังเกตได้จากจำนวนของเซลล์แอสโทรไซต์และไมโครเกลียในกลุ่มที่ได้รับเบต้าอะไมลอยด์ร่วมกับโซเดียมไฮโดรซัลไฟด์ซึ่งมีจำนวนเซลล์น้อยกว่ากลุ่มที่ได้รับเบต้าอะไมลอยด์เพียงอย่างเดียว นอกจากนี้โซเดียมไฮโดรซัลไฟด์จะไปลดการแสดงออกของ ไอ แอล วัน เบต้า และ ที เอ็น เอฟ อัลฟา ทั้งในระดับยีนและโปรตีน โดยทั่วไปแล้ว ในหนูปกติที่ไม่มีพยาธิสภาพ จะมีการผลิตไฮโดรเจนซัลไฟด์ซึ่งมีฤทธิ์ต้านการอักเสบโดยธรรมชาติอยู่แล้ว แต่เมื่อมีการกระตุ้นให้แอสโทรไซต์และไมโครเกลียเกิดการอักเสบ จะทำให้ประสิทธิภาพในการผลิตไฮโดรเจนซัลไฟด์ตามธรรมชาติลดลง สำหรับยาจำพวกไดโคลฟีแนคและเอนเซด เช่น แอสไพริน จะมีฤทธิ์ต้านการอักเสบโดยปล่อยไฮโดรเจนซัลไฟด์ออกมาเพื่อไปลดกระบวนการอักเสบของระบบประสาท และในโมเดลที่มีการใช้ไลโปโพลีแซคคาไรด์เป็นตัวกระตุ้นกระบวนการอักเสบของระบบประสาท จะทำให้เกิดภาวะสมองเสื่อมขึ้นได้นะครับ ซึ่งการให้ยาไดโคลฟีแนคและแอสไพรินจะสามารถลดความรุนแรงของพยาธิสภาพที่เกิดขึ้นได้ครับ ซึ่งจากการศึกษากลไกระดับเซลล์ พบว่าเบต้าอะไมลอยด์มีผลต่อการกระตุ้นโปรตีนในระบบการขนส่งสัญญาณของเซลล์ โดยวิธีการเติมหมู่ฟอสเฟต ซึ่งได้แก่ พี สามสิบแปด แมปไคเนส เอ็น เอฟ คัปเปอร์ บี และ เจ เอ็น เค นอกจากนี้ยังไปกระตุ้นการทำงานของ พี สามสิบแปด แมปไคเนส อีกด้วย จึงทำให้เกิดพยาธิกำเนิดของโรคอัลไซเมอร์ขึ้น และเมื่อมีการสะสมของเบต้าอะไมลอยด์เกิดขึ้น จะทำให้มีการหลั่งพวกไซโตไคน์ ซึ่งก็ได้แก่ ไอ แอล วัน เบต้า ที เอ็น เอฟ อัลฟา รวมทั้งยังไปกระตุ้นกระบวนการเติมหมู่ฟอสเฟตให้แก่โปรตีน เช่น พี สามสิบแปด แมปไคเนส พี หกสิบห้า เอ็น เอฟ คัปเปอร์ บี และ เจ เอ็น เค ซึ่งจะทำให้เกิดกระบวนการตายของเซลล์เกิดขึ้น แต่ว่าเมื่อเราให้การรักษาหรือให้ไฮโดรเจนซัลไฟด์เข้าไป จะทำให้กระบวนการหลั่งของพวกไซโตไคน์ถูกยับยั้งออกไป และทำให้กระบวนการเติมหมู่ฟอสเฟตแก่ พี สามสิบแปด แมปไคเนส พี หกสิบห้า เอ็น เอฟ คัปเปอร์ บี ถูกยับยั้งออกไปด้วย แต่ทั้งนี้การให้ไฮโดรเจนซัลไฟด์จะไม่มีผลยับยั้งการกระตุ้น เจ เอ็น เค จึงทำให้โอกาสที่จะเกิดการตายของเซลล์ประสาทยังคงมีอยู่ แต่ลดน้อยลงไปมาก ครับ ต่อไปเป็นในส่วนของสรุปผลการทดลองนะครับ เมื่อเราทำการฉีดเบต้าอะไมลอยด์ให้แก่หนู โดยผ่านทางสมองส่วนฮิปโปแคมปัส จะทำให้มีการกระตุ้นโปรตีน ซึ่งได้แก่ พี สามสิบแปด แมปไคเนส พี หกสิบห้า เอ็น เอฟ คัปเปอร์ บี และ เจ เอ็น เค ซึ่งจะทำให้มีการผลิตพวกไซโตไคน์ ซึ่งก็ได้แก่ ไอ แอล วัน เบต้า และ ที เอ็น เอฟ อัลฟา รวมทั้งทำให้เกิดความจำเสื่อมเกิดขึ้น นอกจากนี้ยังทำให้มีการตอบสนองของเซลล์เกลีย และยังทำให้เกิดการตายของเซลล์ประสาทแบบอะปอปโตซิสเกิดขึ้นด้วยนะครับ แต่เมื่อเราทำการรักษาหรือให้โซเดียมไฮโดรซัลไฟด์แก่หนู จะทำให้กระบวนการดังกล่าวถูกยับยั้งออกไป หรือว่าเกิดขึ้นได้น้อยลง จึงทำให้พยาธิสภาพที่เกิดขึ้นในหนูลดความรุนแรงลงไปครับ กลุ่มของกระผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ